สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ 16 ธันวาคม 2565 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,619.01 จุด ลดลงไป 1.27 จุด หรือว่าติดลบไป 0.08% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 66,000 ล้านบาทเศษ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มค้าปลีก อาหาร อสังหา และก็กลุ่มขนส่ง ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ การเงิน และก็กลุ่มการแพทย์ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ CPF ราคาหุ้นนั้นปรับตัวขึ้นมา 2.09% ซึ่งการปรับตัวของราคาหุ้น ก็ได้อานิสงส์มาจากประเด็นที่ทางด้านของ CPF นั้นมีการประกาศ โครงการซื้อหุ้นคืน อย่างไรก็ตามมองว่าประเด็นนี้เป็นเพียงปัจจัยหนุนในระยะสั้นเท่านั้น ทางด้านของ RCL ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.35% ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากการที่ผู้บริหารนั้นมีการระบุว่าจะขยายฐานการตลาดใหม่ ทั้งในจีนแล้วก็สหรัฐ ซึ่งก็จะช่วยหนุนทางด้านของอุปสงค์เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่ารายได้รวมทั้งปี 65 นี้คาดว่าจะโตได้ราว 9% ทางด้านของ TTA ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.05% แล้วก็ PSL บวกขึ้นมา 3.31% ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากดัชนี BDI ที่มีการทะลุ 1,500 จุด แล้วก็ยังได้อานิสงส์จากการที่จีนนั้นมีการเปิดประเทศอีกด้วย ทางด้านของ SIRI วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.57% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่ายอดขายในปีนี้น่าจะทะลุเป้าที่ตั้งไว้ 50,000 ล้านบาท ซึ่งก็เป็นระดับสูงสุดในรอบกว่า 38 ปีเลยทีเดียว ทางด้านของ Aura หรือว่าหุ้น Aurora Design วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ 6.25% หลังจากที่มีการร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจในการ ทำธุรกิจขายฝากทอง ซึ่งก็คาดว่า จะได้กำไรสูงถึงกว่า 15% ต่อปี นอกจากนี้ก็ยังคาดว่าพอร์ตลูกหนี้นั้นจะเติบโตได้เป็นเท่าตัวภายในปี 2567 นี้ ทางด้านของ ITC วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ 3.33% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการประกาศว่าเตรียมจะขยายตลาดต่างประเทศ โดยจะมีการตั้งบริษัทย่อยในจีนและก็ยุโรป ซึ่งก็จะช่วยต่อยอดในการเป็นผู้นำอาหารสัตว์เลี้ยงระดับโลกได้ ทางด้านของหุ้น Gift วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาแรง 20% ซึ่งก็เป็นการเก็งกำไรจากข่าวที่ทางด้านของผู้บริหารของ RS แล้วก็อดีต ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นมีการเข้า Take Over ในส่วนของบริษัท Gift ซึ่งก็เป็นการซื้อมาจากทางด้านของ UChem แล้วก็จะมีการใส่เงินซื้อหุ้นเพิ่มทุนในแบบ PP อีก ซึ่งก็รวมมูลค่าทั้งหมดกว่า 900 ล้านบาท ส่วนทางด้านของมีนา วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 4 ปี 65 นี้จะเติบโตได้อย่างโดดเด่น แล้วก็จะมีการร่วมมือกับทางด้านของบริษัทตะวันแดงโลจิสติกในการตั้งบริษัทร่วมทุน ที่จะขนส่งสินค้ากัน ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ Stark ราคาหุ้นติดลบไป 9.49% ก็ยังคงได้รับแรงกดดันต่อเนื่องมาจากประเด็นที่ทางด้านของคาดการณ์กันว่าอาจจะมีการนำเงินเพิ่มทุนนั้นไปใช้หนี้ซึ่งอาจจะไม่คุ้มค่ากับทางด้านของ dilution effect ที่เกิดขึ้นหลังจากการเพิ่มทุน ทางด้านของ Singer ราคาหุ้นนั้นติดลบไป 3.51% ก็ได้รับแรงกดดันมาจากความกังวลในเรื่องของการแข่งขันที่อย่างรุนแรงอยู่ใน กลุ่มอุตสาหกรรมสินเชื่อ ทางด้านของ Ford Corporation วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 5.47% ก็ยังคงกังวลในส่วนของกำไรปีหน้ามีโอกาสที่จะต่ำกว่าคาด หากทางด้านของตู้เต่าบินนั้นไม่ได้เติบโตอย่างที่ตั้งเป้ากันเอาไว้ ส่วนทางด้านของ NCAP วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 2.48% ก็ได้รับแรงกดดันมาจากทางด้านของบอนด์ยิลด์ที่เริ่มฟื้นตัวกันขึ้นมาอีกครั้ง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ